Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
ได้เวลาพัฒนาทักษะใหม่ให้ประเทศไทย Mission to the Moon Reskill Thailand ต่อยอดความเชี่ยวชาญด้านสื่อออนไลน์ที่เข้าใจคนทำงาน สู่การเป็นผู้นำในการพัฒนาทักษะใหม่กับ Mission Academy คอร์สพิเศษโดยรวิศ หาญอุตสาหะ อ้ำสุภกร และทีมงาน Mission to the Moon Media เตรียมรับชมการถ่ายทอดสดเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ ฟรี วันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2022 เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ missiontothemoon.co
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันก่อนมีน้องท่านหนึ่งถามมาบอกว่า ระหว่างคนที่เก่งกับขยันเนี่ยนะฮะแบบไหนจะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานมากกว่านะฮะ ผมก็เลยนึกถึงพอดแคสต์ตอนหนึ่งนะที่พี่โจธนาเธียรอัจฉริยะเนี่ยสัมภาษณ์กับคุณเคนนครินทร์ที่ The Standard นะครับ พี่โจ ก็บอกว่าก็เคยมีคนถามเขาแบบนี้เยอะเหมือนกันนะเก่งกับขยันซึ่งดูเหมือนจะเป็นอะไรที่แบบ เป็นคำที่คนก็จะ refer ถึงเยอะเวลาพูดถึงการทำงานนะฮะ พี่โจบอกว่าเก่งกับขยันเนี่ยจริงๆพี่ก็ไม่ได้ ให้ความสำคัญกับประเด็นนั้นเท่าไหร่แต่ว่า ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าคนนั้นทำงานเสร็จหรือว่าทำงานสำเร็จ มากกว่ากันนะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงกันนักนะแต่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญมากแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นมุมมองส่วนบุคคล นะครับเป็นมุมมองส่วนบุคคลมากๆแล้วก็ ไม่ดราม่าแล้วกันเนาะตอนนี้ไม่มีสคริปต์นะฮะผมรู้สึกว่าเพิ่งเจอเหตุการณ์หนึ่งมาก็เลยมาอัดเลยรู้สึกว่าไอคนที่ทำงานเสร็จกับคนที่ทำงานสำเร็จเนี่ย long term มันต่างกันจริงๆนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า จะมีคนที่บอกว่าเนี่ยก็ทำที่แค่นี้แหละพอได้ก็พอแล้วอันเนี้ยเป็นทัศนคติที่คนทำงานสำเร็จจะไม่ค่อยมีนะฮะทำงานเสร็จกับทำงานสำเร็จต่างยังไงสมมุติว่าผมบอกว่าเนี่ย ช่วยไปดูอะไรอ่ะ ช่วยไปดูต่อช่วยต่อราคาอันนี้มาให้หน่อยสมมุตินะฮะบอกว่าจะซื้อของเนี่ยนะจะซื้อของเนี่ยบอกต่อละอันนี้ช่วยดูราคานี้พี่หน่อยนะฮะ คนที่ทำงานเสร็จก็ไปต่อราคามานะครับแล้วบอกว่าพี่ต่อได้แค่เนี้ยจบอันนี้คนที่ทำงานเสร็จซึ่งถามว่าโอเคไหมก็ โอเคครับคือทำได้รับคำสั่งมาเท่านี้ก็ทำเท่านี้แต่ตอนนี้ทำงานสำเร็จเนี่ยเขาจะคิดต่อไปอีกนิดนึงบอกว่าโอเคมันไม่ได้ราคาสมมติผมบอกว่าอยากได้10บาทอ่ะเขาตอบมาได้10 12บาทเขาบอกมันยังไม่ได้ราคาที่เป็น target price นะทำยังไงถึงได้ราคาที่เป็น target price ก็จะบอกว่าเอ๊ะลองเจรจาดูไหมว่าเราสามารถลด component บางอย่างได้ไหมหรือ อ้าวที่มันแพงมันจะแพงเพราะอะไรอาจจะแพงเพราะว่าอ้าวเขาต้อง ship ของเข้ามาเป็นทางเรือไอ้ทางเครื่องบินตอนนั้นเพราะว่าเรารีบนะฮะคำถามคือว่ามีอะไรพอจะผ่อนผันได้ไหมเช่น ของบางอย่างเนี่ย เป็น component ที่อาจจะมาประกอบทีหลังมาทางเรือได้หรือไม่ นะครับ เราก็ทำให้ราคาทั้งหมดถูกลงหรือเลื่อนวันส่งได้ไหมต้องไปถามกับคนที่ใช้ของหรือหาเจ้าอื่น มาเปรียบเทียบเพิ่มเติมได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับคือมันมีทางเลือกเยอะมากๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา frame ว่าโอเค พี่เขาอยากได้10บาทเราต่อได้12บาทก็จบแล้วจบหน้าที่ฉันแล้วอันนี้คือทำงานเสร็จนะก็คือเสร็จ แต่คนที่ทำงานสำเร็จคือ either ไปเอา10บาทมาให้ได้หรือ condition ที่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ระหว่าง10กับ12บาทอาจจะเป็น11บาทแต่เปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับ คนที่ทำงานสำเร็จเนี่ย หนึ่งงานอาจจะดูไม่ต่างกันมากแต่พอมันเป็น10งาน100งานพันงานเนี่ยนะฮะอันนี้ความก้าวหน้าในอาชีพการงานต่างกันเยอะมาก ก่อนจะพูดอย่างนี้ผมขอเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับไม่ได้จะโอ้อวดว่าตัวเองตั้งใจทำงานหรืออะไรนะเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นมุมมองเนาะ ตอนสมัยก่อนเนี่ยผมทำงานอยู่ธนาคารนะฮะแล้วก็ผมนั่งอยู่โต๊ะ Treasury ซึ่งเป็นโต๊ะที่ต้องปิดบัญชีของ ทุกบัญชีของแบงก์ของฝั่ง corporate เราเนี่ยนะ ซึ่งทุกวันเนี่ยเรามันจะมีบัญชีเกินเราก็จะให้คนอื่นกู้นะครับเป็น daily นะฮะเราก็ขาดเราก็ต้องไปกู้แบงก์อื่นมานะเพื่อปิดบัญชีนะครับวันนั้นน่าจำได้ว่ามันมีเงินออกเยอะนะเราก็เลยต้องกู้ปิดบัญชีเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แล้วฝนตกหรือ Messenger ไม่ครบอะไรมันมีสาเหตุอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้ Messenger เนี่ยไม่มาสมัยก่อนเนี่ยเวลา เราปิดบัญชีมาสัก4 โมงกว่าเนี่ยเราต้องเอาไอ้ใบที่เรียกว่าเป็นใบ confirm เนี่ยนะฮะ ให้ Messenger วิ่งไปถึงอีกธนาคารหนึ่งภายในกี่โมงกี่โมงก็จะมีกฎอยู่มันไม่ได้เป็นออนไลน์แบบทุกวันนี้เนาะ วันนั้น Messenger มาไม่ครบทุกคนก็แบบเฮ้ย เดี๋ยวไอ้ใบนี้ส่งไม่ทันนู่นนี่อะไรเงี้ยระหว่างที่กำลังเถียงกันอยู่นั้นนะผมก็แบบไอ้แบงค์มันอยู่ไหนอะนะปรากฏว่ามันอยู่ไม่ไกลไม่ไกลออฟฟิศผมมากนะฮะแต่มันมีเวลาเหลือไม่เยอะละรอ Messenger ไม่ทันแน่ผมก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเองก็คือวิ่งอ่ะวิ่งนะไม่ได้ไปรถนะวิ่งลงมาเพราะรถมันติดมากนะฮะถนนสาทรตอนเย็นๆนะแล้วก็วิ่งไปอีกตึกนึงแล้วก็รอลิฟต์ไม่ทันก็วิ่งขึ้นตึกไปนะฮะ เหนื่อยมากไปถึงนี่แบบเกือบตายอ่ะแต่ พอก็เสร็จคืองานมันขอไปงานก็สำเร็จก็คือใบนี้มันไปถึงtreasurer ของอีกแบงก์หนึ่งทันเวลา หน้าที่หนึ่งของการวิ่งเอาใบนี้มาจากแบงก์หนึ่งไปแบงก์หนึ่งแน่นอนไม่ใช่หน้าที่ผมนะฮะไม่ได้อยู่ใน job description ใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเพื่อให้งานสำเร็จก็ต้องทำผมยึด motto นี้ไม่ว่าคือมันจะมีคนบอกเฮ้ยแต่เขาไม่ได้จ้างเรามาวิ่งเนี่ยมันทำแบบอย่างนี้มันคุ้มค่าเงินเดือนหรือเปล่าเลยผมบอกว่าเฮ้ย เงินเดือนมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการวัด performance ในช่วงต้นเท่านั้นเองคนเราเนี่ยเข้าไปทำงานพร้อมๆกันเนี่ยเงินเดือนก็ใกล้ๆกันอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงเด็กๆนะครับแต่10ปีต่อไปอ่ะ คนที่มันได้ผลตอบแทนแล้วกันเดี๋ยวเรียกเงินเดือนเลยมันเป็นผลตอบแทนหลายๆอย่างรวมกันเยอะกว่าคนอื่น มันคือคนที่ ทำงาน แบบเนี้ยคือ เน้นความสำเร็จมากกว่าทำงานเสร็จนะฮะ อันนี้มันก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องบอกว่าโอ้แต่เป็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็ใช้เราคุ้มเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะสมมติว่าเราทำงานเป็น ลูกจ้างเนี่ยนะครับผมก็บอกว่า ถ้าคุณทำงานสำเร็จตลอดนะ ไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะ ไม่เขาขึ้นเงินให้คุณเดือนให้คุณเยอะๆคุณก็จะมีโอกาสเข้ามานะฮะ คุณก็จะมี reference ที่ดีเพราะว่าคนทำงาน2แบบนี้เนี่ยมันเห็นชัดมากเลยที่ตัวผลงานนะฮะแบบเห็นชัดมากๆเลยนะฮะ พี่โจวันก่อนก็ยกตัวอย่าง ก็ดีนะฮะ ตัวอย่างที่พี่โจยกก็คือเหมือนว่าสมมติว่าจะนัดกินข้าวใครสักคนหนึ่งนะครับคนที่ทำงานเสร็จก็คือนัดไปเขาไม่ว่างจบนะฮะแต่คนที่ทำงานสำเร็จก็คือนัดไปเขาไม่ว่างเอาหาวันว่างตรงกันเอา สองคนนี้ว่างตรงกันเสร็จแล้วจองร้านให้ด้วยนะครับไอ้คนนึงไม่กินกุ้ง ก็จัดเรียบร้อยเลยเอาหงอาหารเสร็จปุ๊บไปถึงเนี่ย คือจุดประสงค์ของการไปกินข้าวคืออยากจะคุยกับคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นมัน ไม่ใช่ว่าจะต้องวันนั้นเย็นนั้นเฉยๆนะถ้าเขาเข้าใจวัตถุประสงค์ของการนัด เขาก็จะทำงานให้ได้สำเร็จอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่ง จริงๆมันเป็นเส้นบางๆเองนะการทำงาน2อันเนี้ยนะครับมันคือการคิดนิดนึงก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย objective ของงานนี้มันคืออะไร แล้วเราจะไปถึง objective นี้ได้อย่างไรโดยปกติแล้ว objective ของงานหนึ่งเนี่ยนะฮะมันจะเปิดโอกาสตรงนี้เน้นเลยนะฮะมันจะเปิดโอกาสให้มีเส้นทางการเดินไปสู่จุดนั้นเนี่ยหลายเส้นทาง เพราะฉะนั้น เราอาจจะได้รับการบอกมาหนึ่งเส้นทางแล้วเราก็ลองเส้นทางนั้นแล้วมันไม่ work อันนี้คือคนที่ทำงานเสร็จก็คือลองแล้วไม่ได้ก็คือจบ แต่คนที่ทำงานสำเร็จเนี่ย คือลองเส้นทางนั้นเอ้ยไม่ work ไม่ได้ต้องหาเส้นทางอื่นมาลองอีกนะฮะถามว่าจะเหนื่อยกว่าคนอื่นไหมอ๋อต้องเหนื่อยกว่าแน่นอนอยู่แล้วอันนี้ผมตอบเลยนะฮะซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะทุกคนอาจจะมีคนที่บอกว่าไม่ฉันชอบทำงานแบบ เอาแค่เสร็จแค่ไหนแค่นั้นก็พอแล้วไม่เป็นไรฮะอันนั้นก็เป็นวิธีการแบบนึงคือทุกอย่างอะผลของมันอะมันจะตามสิ่งที่เราทำมาอยู่ค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วเนาะไม่ช้าก็เร็วนะผลของมันจะตามมาสเกลอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าผลของมันเนี่ยจะตามมาคนที่ตั้งใจทำงานเนี่ย ในที่สุดก็ต้องมีคนเห็นนะ คนที่ไม่ตั้งใจทำงานมันก็ต้องมีคนเห็นเหมือนกันเนาะในที่สุดมันก็ต้องมีคนเห็นนะฮะแต่มันจะมาในรูปแบบไหนเนี่ยมันตอบยากนะเพราะว่าพื้นฐานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับคำถามคือแล้วอันนี้เป็นวิธีเดียวหรือเปล่านะฮะที่จะทำให้คุณสามารถที่จะแบบ โดดเด่นขึ้นมาจากคนอื่นได้คำตอบคือไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่คนที่ทำงานสำเร็จเท่านั้นถึงจะมันมีหลายวิธีนะครับเช่นคุณเป็น genius นะฮะคุณเป็น genius คุณก็จะมีวิธีการทำงานที่คนอื่นเขาแบบ โหมันโคตรเจ๋งนะแล้วเขาก็ขาดคุณไม่ได้หรือคุณมีทักษะอย่างอื่นที่เขารู้สึกว่ามันเป็นทักษะที่มีค่าคุณก็ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นทางหนึ่งที่ผมคิดว่า ทำได้ไม่ยากคือทำงานทุกอย่างเนี่ยทำให้มันสำเร็จ ไม่ใช่แค่เสร็จ นะครับเราต้องถามตัวเองก่อนว่างานนี้เนี่ยเมื่อมันสำเร็จแล้วเนี่ยโดย definition ของมันเนี่ยมันคืออะไร ถ้าเราตอบตัวเองได้ว่างานนี้เมื่อมันสำเร็จเรา definition มันคืออะไรเนี่ยเราทำให้มันไปถึงจุดนั้นเนี่ยตาม objective ของงานเนี่ยนะครับผมรับรองเลยว่าจะมีแต่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับแต่จะเหนื่อยหน่อยนะจะเหนื่อยหน่อยนะก็ต้องไปคิดดูว่ามันคุ้มกันหรือเปล่า ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.